สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวมาดูราคาทองคำกันต่อนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม เดือน December นะคะ ก็เริ่มต้นกันที่ Time Frame Daily เหมือนเดิมนะ หลังจากเมื่อวานนี้ราคาทองคำลงค่อนข้างมันเลยทีเดียวเนาะ เอ่อ เกินครึ่งกรอบของ Daily แล้วนะ กรอบราคา Daily อยู่ระหว่าง หนึ่งแปดสองสามจุดเจ็ดสอง นะคะ กับ Support ข้างล่างที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสามจุดเจ็ดห้า ถ้าเป็นมุมมองทางเทคนิคของ Time Frame Daily เองเนี่ยค่ะ ลงมาเกินครึ่งนะ แล้วก็ตัวสัญญาณ Red Dot อยู่ข้างบน ข้างล่างยังไม่มี Blue เนี่ย ก็ยังมองว่ามีโอกาสลงมา test ซ้ำที่กรอบล่างของ Support Daily นะคะ ที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสามจุดเจ็ดห้า นะคะ แต่ว่าความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนก็ต้องดูสัญญาณอื่น แล้วก็ตัวปัจจัยอื่นด้วยนะคะสนับสนุนกัน เทรนด์ของ Daily ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะคะทุกคน เพราะว่าแท่งราคาเนี่ยยังทรงตัวเหนือ แอล เอ็ม เอ สองร้อย ของ Time Frame นี้นะคะ แต่ว่าแท่งราคาก็ปรับตัวออกไปค่อนข้างไกลจาก แอล เอ็ม เอ สองร้อย แล้วก็ติดอยู่ในกรอบ สี่ ชั่วโมงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนัยยะในการวิ่งในช่วงนี้ก็คือกรอบของ Daily เนี่ยยังเป็นเอ่อเหมือนเหมือนเหมือน channel หลักในการวิ่งของราคาช่วงนี้นั่นเองนะคะ โอเค มาดู Time Frame ย่อยอย่าง สี่ ชั่วโมง Time Frame สี่ ชั่วโมงนะคะ วันนี้เซตตัวอยู่ที่ด้านบน หนึ่งแปดสองศูนย์จุดสามสาม ด้านล่างอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดแปดสี่จุดแปดศูนย์ นะคะ หลังจากที่เมื่อวานข่าวนะคะ ช่วงของเอ่อตัวเลข unemployment claim เนาะก็ออกมาดีกว่าที่คาดการไว้นะคะ ก็ฉุดให้ดอลลาร์นั้นแข็งค่า ฉุดให้เหรอทำให้ดอลลาร์แข็งค่านะคะ แล้วฉุดราคาทองคำลงมานะคะ ก็เมื่อวานนะครับนักลงทุนส่วนใหญ่เขาเล่นประเด็นที่แบบเหมือนแบบคาดการไปล่วงหน้าแล้วนะทุกคนว่าตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาค่อนข้างดูดีเนี่ยอาจจะส่งผลต่อการตัดสินใจของการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดอะไรเงี้ย แล้วตลาดก็ให้น้ำหนักไปแล้วว่าเอ่อทางเฟดอาจจะคล้ายกับรับมือสภาพเศรษฐกิจ คือนโยบายการขึ้นดอกเบี้ยอาจจะรับมือเศรษฐกิจของสหรัฐไม่อยู่นั่นเองนะคะ เหมือนเหมือนคุมเงินเฟ้อไม่ได้อะไรประมาณนี้เนาะ เท่าที่อ่านข่าวมาก็ประมาณนั้นนะ รู้แต่ว่าเอ่อพอเขาไม่มั่นใจแล้วเนี่ย ตัวของดอลลาร์กลับมาแข็งอีกเมื่อวานนั่นเองนะคะ แล้วทีนี้ลงมาเกือบเอ่อจะ test แอล เอ็ม เอ สองร้อย ของ time frame นี้นะคะ แต่ว่ายังไม่ test นะทุกคน เพราะฉะนั้นการ rebound กลับครั้งนี้เนี่ยก็มีนัยยะสำคัญว่าถ้ามัน rebound กลับขึ้นไปแล้ว มันไม่ผ่าน อี เอ็ม เอ ห้าสิบ หรือรั้วของเราเนี่ย มีโอกาสที่จะกดลงมา test ซ้ำที่ support เดิมหรือว่า test แอล เอ็ม เอ สองร้อย ให้จบๆได้นะ โอเค อันนี้คือนัยยะของมัน แต่เราเห็น Blue Dot มาเนี่ยมันก็ ทำให้ราคาชะลอลงแล้วก็ดันขึ้นด้วยใน time frame ย่อยนะ เพราะฉะนั้นจุดหมายถัดไปนะคะของ resistance ใน time frame นี้นะคะก็คือ L เอ่อ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะ แถวบริเวณราคา หนึ่งแปดศูนย์สี่ ถึง หนึ่งแปดศูนย์หก โอเค เห็นภาพ ก็ติดตามดูแท่งถัดไป หรือว่าจบแท่งนี้แล้วผ่านบริเวณนี้หรือเปล่า ถ้าไม่ผ่านเนี่ยก็ระวังราคานะครับ ยังจะมีโอกาสกดลงมาซ้ำได้นะ โอเค มาดูแรงซื้อแรงขายนะคะ ของ time frame นี้นะครับ แรงซื้อ เอ่อก่อตัวมาค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ยังไม่ได้เต็มที่นะครับ แรงขายก็พักตัวนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อยังมีโอกาสที่จะ test บริเวณนี้อยู่ แต่ว่าผ่านหรือเปล่าให้ติดตามดูเหมือนที่เราอธิบายไปแล้วเมื่อกี้นั่นเองนะคะ โอเค ถ้าผ่านแนวเอ่อหนึ่งแปดศูนย์หกไปนะเลเวลถัดไปของ resistance สำคัญนะคะ อยู่บริเวณนี้นะ ถ้าเป็นมุมมองของ time frame สี่ชั่วโมงนะ คือ หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง นะคะ แล้วค่อยเป็นกรอบบนของ สี่ ชั่วโมงที่ หนึ่งแปดสองศูนย์ ถึง หนึ่งแปดสองสาม โอเค เพราะฉะนั้นเราเห็นกรอบราคาของ เอ่อ time frame สี่ชั่วโมงค่อนข้างกว้างนะครับ ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อย กว่าจุดนะคะ อ่า มาดู time frame เอช หนึ่ง กับราคาของ เอช หนึ่ง นะคะ ปรับตัวอยู่ระหว่าง หนึ่งเจ็ดเก้าห้า กับ หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่ง นะ แคบๆนะคะ แล้วก็ทำลายขึ้นมาแล้วนะคะทุกคน พยายามที่จะปรับตัวขึ้นต่อเพื่อมา test บริเวณ แอล เอ็ม เอ สองร้อย กับ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ของ time frame นี้นะคะ ก็ เหมือนที่บอกนั่นแหละว่ามีโอกาส test บริเวณนี้นะครับ ตั้งแต่ เอ่อ หนึ่งแปดศูนย์หก เนาะ แล้วว่าถ้าแหลมขึ้นไปได้อีกก็คือตรงนี้ละ หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง แต่ผ่านหรือเปล่าอีกเรื่องนึงนะ โอเค แรงซื้อแรงขายนะ ปัจจุบันก็ เอ่อ time frame นี้น้อยทั้งคู่นะ ดู สามสิบ หน่อย สามสิบ นะคะ แท่งราคาค่อยๆ sideway ดันขึ้นเนาะ เป็นการ rebound ที่มันแบบค่อยๆดันขึ้นไปอะ กำลังทดสอบ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะ เลเวลถัดไปคือตรงนี้นะ แอล เอ็ม เอ สองร้อย ขอดู สิบห้า สิบห้า นะคะ ค่อนข้างที่จะดันราคานะคะ ผ่านขึ้นมา เอ่อ เหนือ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ได้แล้วนะครับ แล้วก็กำลังจ่อจะไป test ที่ แอล เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ ก็ขึ้นมาช่วงแรกแล้วยังไม่ได้กลับลงมาเลยเนี่ย ก็ระวังว่าไม่ผ่านโซนนี้แล้วจะกดลงมาใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ากดลงมาใหม่ ถ้าราคาไม่หลุดบริเวณนี้นะคะ หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งจุดสองสอง เนี่ย ยังไงฝั่งขาขึ้นก็ยังมีโอกาสที่จะขึ้นไปสร้าง balance ฝั่งขาขึ้นที่สูงกว่าก็คือเลเวลที่เรามองไว้ตั้งแต่ตรงนี้แหละ ศูนย์สอง ศูนย์หก แล้วก็ หนึ่งหนึ่ง นั่นเองนะครับ แล้วถ้าถ้าดันขึ้นมาได้จริงๆเนี่ย โซนที่ต้องระมัดระวังคือตรงนี้นะ หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง นะคะ ว่า test แล้วผ่านหรือเปล่า ถ้าไม่ผ่านฝั่งขาลงยังลงไม่สุดนะคะ ในมุมมองของ time frame สี่ชั่วโมงนั่นเอง โอเค เห็นภาพประมาณนี้แหละ แล้วทีนี้ เอ่อ เราเห็นแล้วล่ะว่าราคายังวิ่งอยู่ในกรอบ daily แล้วก็กรอบ สี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็จุดผ่านแดนของเขาเราบอกไปแล้ว แล้วทีนี้จริงๆแล้ว time frame สี่ ชั่วโมงก็ยังเป็นขาขึ้น daily ก็ยังเป็นขาขึ้นนะคะ แต่ว่าแรงซื้อค่อนข้างพักตัวนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ติดตามดูอีกทีนะคะ ในช่วงเย็นนี้ก็มีข่าวตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอีกนะคะ ก็ดัชนีอะไร พี ซี อี ถ้าจะไม่ผิดนะ ตัวนี้ก็ต้องระมัดระวังอยู่นะคะ เพราะว่าอาจจะส่งผลต่อการตัดสินใจ เกี่ยวกับ นโยบายดอกเบี้ยของเฟดในอนาคตได้นั่นเองนะคะ นักลงทุนส่วนใหญ่ก็น่าจะเล่นกัน โอเค ทีนี้เรามาดูระยะ support resistance สำคัญ ถ้าหลุดออกจาก กรอบ ราคา สี่ ชั่วโมงไปไหนบ้างนะครับ มาดูด้านล่างก่อน ถ้าจากกรอบ สี่ ชั่วโมงด้านบนที่ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ นะคะ เลเวลถัดมาของ support สำคัญคือตรงนี้นะครับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสาม กรอบสำคัญของ Time Frame Daily นะครับ ถัดลงมา ขอดูอีก เลเวลสำคัญที่รอคอยนานแล้ว และยังไม่ test สักทีคือ หนึ่งเจ็ดหกห้า นะครับ แล้วก็สุดระยะสวิงรายวันด้านล่างอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดสี่เก้าจุดสองเจ็ด โอเค แล้วก็ด้านบนนะคะ มาดูระยะสวิงด้านบนกัน ถัดจากกรอบ Daily ที่ หนึ่งแปดสองสาม นะคะ ขึ้นไปด้านบนเนี่ย มีระยะ resistance บริเวณนี้นะคะ แถว หนึ่งแปดสี่หนึ่ง ก่อน แล้วก็ สุดระยะสวิงด้านบนนะคะ อยู่แถวบริเวณ หนึ่งแปดห้าห้า นะคะ โอเค เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ติดตามดูช่วงเย็นนะคะ ช่วงข่าวก่อนดีกว่าว่าจะเอายังไงนั่นเองนะครับ แล้วเอ่อวันนี้นะคะ เป็น วันศุกร์ที่เข้าใกล้กับช่วงเทศกาลวันหยุดสำคัญของสากลนะคะ ก็คือ ใกล้เทศกาลคริสต์มาสนะ เพราะฉะนั้นเช็คด้วยนะคะว่าตลาดนะคะอาจจะปรับเปลี่ยนเวลาในการปิดนะ โดยเฉพาะตลาดเมทัลหรือว่าตลาดทองคำนะคะ เท่าที่ดูตลาดมาเหมือนจะปิดเร็วกว่าปกตินะ ประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนนี้ให้ระวังแล้วว่าตลาดจะปิดแล้วนะคะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันศุกร์ด้วยนั่นเอง วันจันทร์ตลาดปิดนะครับ เพราะว่าเป็นวันชดเชยวันคริสต์มาส เพราะฉะนั้นรับ เหมือนกับวางแผนรับมือในการเทรด แล้วก็ เคลียร์ position หรือว่า protect port อะไรของคุณก็ตามแต่นะครับ ในช่วงวันหยุดยาวนั่นเอง สำหรับวันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย